มาจ้ะไม่พูดถึงไม่ได้แล้วจ้ะนี่เลยจ้ะมูสล้างหน้าชาเขียวนะคะเขาเนี่ยนะคะมีตั้งแบบ9ชนิดที่แบบว่าไม่มีสารเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์พาราเบนหรืออะไรก็ตาม ผิวแพ้ง่ายใช้ได้แล้วก็ลดการอักเสบของสิวเพราะด้วยชาเขียวจ้ะนี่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 ขวดก็จะน่ารักสีชมพูชมพูนิดนึงเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะ อยากจะบอกว่านี่เขาแถมมาด้วยจ้ะนี่ก็คือเครื่องนวดหน้าไฟฟ้าจ้ะเหมาขวดได้อันนี้ด้วย แล้วปุ๊กจะไปล้างหน้าให้ดูเป็นยังไง อันนี้คือแต่งหน้ามานะ เพราะเขาบอกว่าสามารถล้างสิ่งสกปรกออกได้หมดจดค่ะ เพราะว่าเราแต่งหน้ามาเล็กน้อย ไปดูกันค่ะ ว่าใช้อันนี้แล้วออกหมดไหม
นะคะก็กดใส่นี่เลย
ตึ๊ดตึ๊ดโอ้ยโฟมมาแบบกดมาเป็นโฟมเลยจ้า แล้วก็แบบ ถูนวดเบาๆ เห็นไหมเอ่ยคือดีงามมากเครื่องอะแต่ถ้าสมมติไม่อยากใช้เครื่องใช่ไหมไม่อยากใช้เครื่องใช่ไหมคะก็เราก็ถูให้ดูนี่ กดให้ดูใหม่ก็ได้จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแบบ ไม่แสบไม่ระคายเคืองเลยนะจ๊ะขอบอกไม่แสบตาด้วยเห็นไหมอันนี้คือแบบเปิดให้ดูเลย นี่เขามีสารสกัดถึง9ชนิดเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นชาเขียวใบฝรั่งนะคะ นี่ ออกหมดเกลี้ยง ชอบมาก